สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาเปลี่ยนไอ้เจ้าสายพานนะครับ คลิกร้อย ยี่สิบห้า ไอ นะครับตัว แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้นะครับผม สายพานแล้วก็เม็ดนะครับผมเม็ดตุ้มถ่วงนะครับผมพอดีผมก็ใช้เป็นเบอร์ สิบหกกรัมนะครับเป็นมาตรฐานนะครับผมรถใช้งานนะครับผม ครับอุปกรณ์ก็ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ชุดชามตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยว มาดูตัวที่มันเสียนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ อ่ามันหักไปนะครับ หักไปตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวกั้นเม็ดนะครับผม ทำให้เม็ดวิ่งออกมาแบบนี้นะครับผม ทำให้รถเราสั่นนะครับวิ่งไม่ออกนะครับผม ตัวนี้เป็นมือสองนะครับที่ผม ได้มานะครับผมนี่จากรถวัยรุ่นที่ถอดออกนะครับ เขาใส่ชามแต่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่แล้วก็ลองเครื่องกันนะครับ สภาพยังสวยนะครับผมตัวนี้ ยังไม่มีรอยสึกหรอนะครับ ส่วนตัวเก่าก็เป็นร่องแล้วนะครับผมนี่ กินลงไปเยอะนะครับตัวนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ ขายให้ลูกค้า เดี๋ยวมาเรียงเม็ด เม็ดก็ใส่ไปเลยนะครับผม เพราะว่ามันไม่มี น้ำหนักเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากันหมดทุกตัว แผ่นประกบก็อยู่สภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยว ลงก่อนนะ ตัวเลื่อนก็โอเคนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ นี่ยังแน่นๆอยู่นะครับตัวเลื่อน ขี่ครับมาใส่กันนะครับ บูทก็เอาเป็นบูทเดิมนะครับยังใช้งานได้นะครับ สายพาน เป็น เฟืองบนนะครับ บนล่างตรงรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับผม ครับเวลาเราใส่เข้าลองแล้วก็ กดด้วยนะครับ กดให้สายพาน ลงไปด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้ก็ให้มันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ให้มันห่างจากเจ้าบูทเหล็กเพราะว่า พอเราประกบไอ้ตัวนี้เข้าไป ถ้ามันอยู่ใกล้บูทเหล็กมัน จะเป็นหนีบกับไอ้ตัวนี้นะครับทำให้น็อตมันไม่แน่นนะครับผม ใส่ กระโหลกคาร์ด แหวนรอง ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้านะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวเรามายิงบล็อกลมให้แน่นแล้วก็สตาร์ทลองเครื่องนะครับผม ขันน็อตเสร็จแล้วให้เราบีบดูสายพานนะครับ ว่ามันมีช่วงฟรีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม อยู่ในตำแหน่งที่ปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ รอบหน้าจะวิ่งกี่กิโลครับถึงจะได้เปลี่ยนเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ ตัวนี้วิ่งไปแปดหมื่นกว่านะครับผม ประมาณอีกสองหมื่นโลนะครับผม ไม่เกินสองหมื่น โอเคครับสายพาน วิ่งดีนะครับผม ปกตินะครับ ไหลลื่นดีนะครับผมสายพานไม่เหวี่ยงนะครับแสดงว่าเม็ดชามมี ความกลมสูงนะครับผมพวก ล้อขับล้ออะไรนะครับผม โอเคครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนเม็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ